ผัสกับอากาศมันเป็นของเหลวแต่ว่ามันสัมผัสกับอากาศมันจะขยายตัวนะครับ การขยายตัวของก๊าซก็คือ สองร้อยห้าสิบ เท่านะครับ ที่มันพุ่งออกมานะครับ สองร้อยห้าสิบ เท่านะครับ ฉีดพร้อมกัน เคมีหมด นี่ครับสังเกตดูเห็นว่าเคมีเหลือหน่อยๆมันจะดับยากนิดนึงนะครับ นอนลง ด้านข้างด้านข้างด้านข้าง